สวัสดีครับ ที่ท่านได้รับชมอยู่นี้ครับ คือการ จับรางวัล หาผู้โชคดีของร้านแว่นเทพนะครับ อันนี้คือคนที่ มีสิทธิ์นะครับ ตัวเลขก็จะกำกับอยู่กับ หลายชื่อนะครับ ต่อไปเป็นการจับรางวัลครับ
คนชอบด้วยกล้วย
อันนี้ครับ ถ้ามันวิ่งเข้ารูไหนครับ คนนั้นคือผู้โชคดีนะครับ เริ่มเลยครับ เปิดเลยครับ อ้าว ไปครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับรูไหนครับเฮ้ยมันเข้ารูไม่ได้ด้วยว่ะตัวมันใหญ่ไป
ได้
เฮ้ยเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับ เบอร์7ครับใครครับ เบอร์7เบอร์7ครับตรวจสอบเลยครับ เบอร์7คุณเมยานะครับ ติดต่อกับร้านแว่นเทพนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ